เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับณตอนนี้นี่สองช่องทางของเรานี่อีกนิดเดียวเราจะถึง สองพัน วิวแล้วนะฮะ อันนี้ต้องต้องขอกล่าวกันให้เข้าใจอีกทีนะครับว่าเรานะครับเราเป็นเวทีมวยภูธรเป็นเวทีมวยบ้านนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสนะครับให้กับนักมวยทุกคนนะครับว่าจะเป็นนักมวยหน้าใหม่หรือนักมวยหน้าเก่าที่กลับมาชกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับก็สามารถที่จะทำการชกได้ที่เวทีสนามมวยเพชรบัญชานะครับขอแค่ท่านติดต่อเข้ามานะฮะถ้าต้องการแสดงฝีมือนะครับมาได้เลยที่นี่นะครับเวทีสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสนะเราให้โอกาสทุกคนนะครับ ว่าจะเป็นการทำการชกครั้งแรกนะครับหรือว่าชกมานานแล้วแล้วหยุดไปนานแล้วจะกลับมาชกใหม่แล้วก็ให้โอกาสเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะว่าโอกาสเป็นของคนที่มีความตั้งใจและก็มีความมุ่งมั่นนะครับ อย่าลืมว่านักมวยดังๆหลายคนก็ต้องผ่านเวที ภูธรมาแล้วกันทั้งสิ้นนะฮะ เอาละครับมาดูนะเป็นคู่ที่สามของค่ำคืนนี้ครับ
Round one.
ยกที่หนึ่งครับ
พอยืนใกล้ๆนี่เห็นความต่างกันชัดเจนเลยนะคะ โคชเชสิงห์เหนือกับฟรังโก
เรียกได้ว่ามีความสูงที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะ ต่างกันนี่ยี่สิบหกเซนเลยนะครับ มุมแดงนี่หนึ่งร้อยหกสิบ ในขณะที่น้ำเงินนี่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะฮะแล้วก็ สถิตินี้เรียกได้ว่า ทางด้านของมุมแดงนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับห้าสิบไฟชนะสี่สิบแพ้แค่สิบ น้ำเงินนี่หน้าใหม่ถอดด้ามนะฮะแต่ว่าชกห้าครั้งชนะมาทั้งห้าครั้งเลยนะฮะยังไม่แพ้นะครับ ก็ต้องมาดูว่าในไฟนี้นี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ มาถึงก็ไม่ดูชั้นดูเชิงกันให้เสียเวลาเลยครับเปิ้ลนี่เตะไปแล้วต่อยสวนมาแล้วเตะคืนไปครับ
โอ้โห ฟรังโก้เตะปกตินี่ถึงก้านคอสิงห์เหนือเลยนะคะโค้ชเช
แน่นอนนะเพราะว่าสูงต่างกันถึงยี่สิบหกเซนเลยนะครับ เตะลำตัวไปครับเจอหมัดครับ เจอเข่าครับ แล้วพยายามจะไล่แขนกันนะแหมกำแพงกั้นไว้ครับทางด้านของ สิงห์เหนือ ทีบไปครับทางด้านของฟรังโก เตะขาแล้วโดนต่อยคืนแล้วเตะคืนไปเหมือนกันครับ จังหวะนี้ให้มาให้การไม่โกนเตะไปฮะเตะอย่างแบบเสียงดังฟังชัดเลยครับฟรังโก กระชับพื้นที่เข้ามาครับ เตะขาไปครับเจอหมัดหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ย ถึงกับมึนเลยทีเดียวไหวไหมครับ สิงห์เหนือของเราไหวหรือเปล่า เจอหมัดหน้ามาอย่างฟรังโก้เข้าไป ยังได้อยู่นะกรรมการสั่งลุยต่อนะครับ ฟรังโก้
แม่ขึ้นชื่อว่าค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยนะคะโค้ชเช และ และแล้วกรรมการก็ยุติการชกค่ะ
And the winner is blue corner, Franco. เรียกได้ว่าเป็นการชนะที่สถิติอย่างสวยงามนะครับ นี่คือการชนะครั้งที่ หก แล้วก็ยังไม่แพ้นะครับ This is a six five.